สวัสดีครับ ผมแสบเองนะครับจากร้านนาฬิกา One Piece Watch วันนี้จะมาแนะนำวิธีการตั้งเวลาในนาฬิการุ่นนี้ครับ เจ้า GA900 มาดูที่รหัสกันนี่ครับ GA900 AG เห็นไหมเห็นชัดไหมครับ นี่ GA900 AG-1 ADR โมดูลเครื่องนะครับ แล้วก็เลขคู่มือเนี่ยจะเป็น 5637 ตรงนี้นะครับต้องบอกว่าถ้ามีเลข 4 ตัวด้านล่างตรงนี้เหมือนกันกับรุ่นนี้นะ สามารถตั้งเวลาแบบเดียวกันได้เลย ตั้งเข็มแบบเดียวกันได้เลย และวิธีการเช็คถ้าเราไม่มีใบแท็กแบบนี้เช็คตรงนี้ครับให้เพื่อนๆดู เราสามารถเช็คได้ตรงนี้ เราดูที่ฝาหลัง นะครับ ฝาหลังจะเขียนไว้เลยนี่ 5637 ตรงนี้นะครับ ถ้ามีเลขแบบเดียวกันก็จะตั้งวิธีการตั้งเวลาเนี่ยแบบเดียวกันอ้ออีกจุดหนึ่ง ผมจะสอนวิธีการตั้งเวลาเฉพาะนาฬิกาของแท้นะครับ ของปลอมเนี่ยผมไม่เคยเล่นจริงๆ ก็จะ ไม่เคยขายด้วยก็ไม่รู้วิธีการตั้งมันตั้งยังไงนะครับ วิธีการเช็คแท้ปลอมสำหรับผมนะมันง่ายมาก ของปลอมเนี่ยฝาหลังมันจะนูนกว่าปกตินะครับ อันนี้ของแท้เพื่อนๆดูของแท้ เราจะไม่สอนให้ดูตรงสติกเกอร์นะ เพราะสติกเกอร์เนี่ยของปลอมก็มีสติกเกอร์เหมือนกัน แต่ของแท้เนี่ยเพื่อนๆดูภาพดูจากคลิปเลย ฝาหลังมันจะเรียบๆแบบนี้ แต่ถ้าเป็นของปลอมครับฝาหลังมันจะนูนขึ้นมาแบบแปลกๆอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูด้านข้างนี้ดีกว่า นี่ของแท้เห็นไหมฝาหลังมันจะดูเรียบๆแบบนี้ แต่ถ้าเป็นของปลอมนะฝาหลังมันจะนูนขึ้นมาเยอะมาก ตรงนี้เอาไปเช็คได้ครับ แล้วเพื่อนๆก็ลองดูในส่วนของวัสดุให้เพื่อนๆดูนะ ของแท้เนี่ยวัสดุมันจะทำได้เนียนกว่าดีกว่า แล้วก็คุณภาพมันแบบของแท้ของปลอมเนี่ยสู้ไม่ได้เลยเพื่อนๆดูเห็นไหมฮะ ของแท้เนี่ยมันจะเป็นวัสดุที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความทนทานนี่คือของแท้นะครับโอเค ก็บอกไว้ก่อนแล้วกันเผื่อว่าใครมาถามนะครับจะได้เช็คก่อนว่านาฬิกาที่ท่านมีเนี่ยของแท้หรือของปลอมนะครับเอาล่ะคราวนี้มาดูวิธีการตั้งเวลากันวันนี้จะสอนในส่วนของวิธีการตั้งเวลาทั้งตั้งเวลาดิจิตอลแล้วก็ตั้งเข็มนะครับเอาละมาดูกัน โอเค ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะไปพูดถึงการตั้งเวลาเราจะต้องอ่านค่าต่างๆของนาฬิกาให้เป็นก่อนลำดับแรกลำดับที่2ครับเราจะต้องรู้ว่าปุ่มต่างๆเนี่ยทำงานอย่างไรก่อนอันนี้สำคัญรองลงมานะครับอันดับแรกก่อนเลยผมขอซูมให้กับเพื่อนๆได้เห็นชัดๆนะ ก็คือในการอ่านค่าต่างๆของนาฬิกา โอเค ขอเริ่มจากด้านบนก่อนเลยครับเพื่อนๆสังเกตเห็นไหมด้านบนตรงนี้ เห็นไหมฮะที่เป็น ขีดๆแล้วกำลังวิ่งอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการนับเวลานะครับเป็นในส่วนหน่วยของวินาทีเห็นไหมฮะด้านบนจะเขียนว่า60วินาทีนะครับมันก็จะนับไปเรื่อยๆแบบนี้แหละแล้วก็วนไปเรื่อยๆ ทางขวามือตรงนี้จะเป็นการบอกว่าเราได้เปิดฟังก์ชันอะไรไว้บ้างนะครับ TMR คือ Timer การนับเวลาถอยหลังสังเกตตอนนี้มันเป็นสีดำหมดเห็นไหมแต่ถ้าเราเปิดไว้นะมันจะเป็นสีขาวขึ้นมาเพื่อนๆลองเช็คนาฬิกาของตัวเองดูว่าเป็นยังไงอ๋อตรงนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ารุ่นนี้ที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูในวันนี้นะครับมันจะเป็น Reverse LCD คือ LCD ของเขาเนี่ยนะครับพื้นหลังจะเป็นสีดำตัวเลขจะเป็นสีขาวแบบนี้นี่คือการออกแบบของ Casio ในรุ่น 900 AR AG นะครับจะเป็นแบบนี้เลยแต่ถ้าของเพื่อนๆเป็นพื้นหลังสีขาวตัวเลขสีดำนะครับสีตรงนี้ก็จะสลับกัน มันสลับกันเพียงแค่สีเท่านั้นและตรงนี้ต้องบอกว่า ในส่วนของสีนะ สีการแสดงเวลาเนี่ยมีใครหลายๆคนถามผมมาเยอะมากเลยว่า เราสามารถเปลี่ยนสีให้แสดงสีได้ไหมให้แสดงสีอื่นได้ไหมอย่างเช่นเนี่ย ตัวเลขสีขาวเนี่ยจะให้เป็นตัวเลขสีดำได้ไหมบอกเลยว่าไม่ได้นะครับ แต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมาเป็นแบบการดีไซน์ของเขาเลยทำมาจากโรงงานโดยเฉพาะเลยดังนั้น มันจะเปลี่ยนสีไม่ได้ต้องบอกนะครับโอเค กลับมาที่ตรงนี้กันต่อ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราเปิดอะไรไว้มันจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ตอนนี้ผมปิดไว้ทุกอย่างอยู่ มันก็เลยกลายเป็นสีดำ TMR คือ timer การนับเวลาถอยหลัง WT คือ World Time AL คือ alarm การตั้งปลุก STW คือการจับเวลานั่นเองนะครับ นี่มันจะบอกไว้หมดเลย ถ้าเปิดอันไหน ถ้าเปิดไว้จะเป็นสีขาว ต่อมาดูด้านล่างกันต่อนะครับ ตัวเลขด้านหน้าที่กำลังวิ่งอยู่ตรงนี้คือในหน่วยของวินาที ตอนนี้วินาทีกำลังเดินอยู่ ตรงนี้เห็นตัว P ไหม P เนี่ยคือเวลาหลังเที่ยงนั่นเองนะครับ นี่คือการดูเวลาแบบ 12 ชั่วโมง P3 คือเวลา 15 นาฬิกา แต่ตอนนี้มันขึ้นว่า P3 เห็นไหม แต่ถ้าเราปรับเป็น 24 ชั่วโมงเนี่ย มันตัว P ก็จะหายไป แล้วก็จะกลายเป็นแค่ 15 แล้วก็ 19 นะครับ จุด 2 จุดคือการดูเวลาจำไว้นะ ตรงนี้สำคัญมาก ถ้ามีจุด 2 จุดแบบนี้คือการดูเวลา เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่าทำไมนะครับ 19 คือในส่วนของนาที คราวนี้ผมจะเปลี่ยนหน้าจอนะครับ เอาละเปลี่ยนหน้าจอ เดี๋ยวนะ ขอดูแป๊บหนึ่งโอเค วิธีการเปลี่ยนหน้าจอเนี่ยกดปุ่มขวาบนตรงนี้นะครับ หรือปุ่มรีเซ็ตด้านนี้ เวลาเราอยู่หน้าแรกเนี่ยเพียงแค่กดปุ่มขวาบน มันก็จะเปลี่ยนหน้าจอละ คราวนี้ดูที่หน้าจอ THU คือThursday ผมอ่านถูกไหม Thursday นะครับ เอาเป็นว่าเป็นวันพฤหัสแล้วกันนะครับ2-24 2 ข้างหน้านี่คือในหน่วยของเดือน 2 กุมภาพันธ์ 24 คือวันที่นะครับ เอาใหม่นะ วันพฤหัสเดือน 2 วันที่ 24อ่ะ อธิบายเพิ่มเติม เมื่อกี้ที่บอกว่าทำไมต้องดูขีด 2 ขีดจุด 2 จุดกับ 1 ขีด ถ้าเป็น 1 ขีดแบบนี้คือการดูวันปฏิทินนั่นเองนะครับ เอาใหม่นะ ขีด 1 ขีดคือการดูปฏิทินทำไมต้องพูดแบบนี้ หลายๆคนได้นาฬิกาไปไม่ได้อ่านคู่มือนะครับ บางคนก็ ข้ามเรื่องคู่มือไป แล้วพอได้นาฬิกาไปเสร็จปั๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย พี่ครับ ทำไมนาฬิกาไม่ตั้งมาให้ผมเจอบ่อยมากเนี่ยผมไปซื้ออีกร้านหนึ่งมา แล้วเขาไม่ตั้งเวลาให้ เวลาไม่ตรงกับเข็มทำยังไงดี อันนี้เจอบ่อยมากนะครับ บอกเลยถ้าเป็นขีดแบบนี้คือการดูในส่วนของปฏิทินไม่ใช่เวลาจริงนะครับ การดูเวลาเนี่ยจะต้องเป็นจุด 2 จุดแบบนี้ อันนี้ย้ำแล้วนะ การดูเวลาจริงๆเนี่ยจะต้องเป็นจุด 2 จุดไม่ใช่ขีดนะครับ ขีดเป็นการดูปฏิทิน โอเค ตอนนี้ทุกคนรู้หมดแล้วนะครับว่าการอ่านเวลาดิจิตอลเนี่ยมันเป็นอย่างไร ต่อมาคราวนี้มาดูที่ปุ่มครับ ปุ่มนะครับวิธีการทำงานปุ่ม ปุ่มแรกคือปุ่ม adjust ปุ่มซ้ายตรงนี้ ปุ่มนี้ถ้าเราอยู่ในหน้าแรกนะครับของนาฬิกาเนี่ย มันจะเข้าได้ 2 แบบ ถ้าเรากดค้างไว้ 3 วินาที จะเข้าสู่ในส่วนของการตั้งค่าเวลาดิจิตอล แต่ถ้าเรากดค้างไว้ราวๆประมาณ 5-6 วินาที มันก็จะเข้าสู่ในการแก้เข็มนะครับหรือ H-Set นี่คือหน้าที่ของปุ่มซ้ายบน เดี๋ยวปุ่มซ้ายบนเนี่ยผมทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าวันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งค่า ต่อมาปุ่มซ้ายล่าง ปุ่มซ้ายล่างตรงนี้นะครับหรือปุ่มโหมด ถ้าเรากดไปเรื่อยๆ มันจะเข้าสู่โหมดต่างๆ มันจะเข้าสู่โหมดต่างๆ เห็นไหม มันจะเข้าสู่โหมดต่างๆของนาฬิกานะครับ โหมดได้แก่อะไรบ้าง เอากดให้ดูเลย TMR คือการนับเวลาถอยหลัง WT คือ World Time การดูเวลาโลก รุ่นนี้สามารถดูได้ถึง 31 โซนเวลานะครับ หรือ 48 เมืองทั่วโลก ALM คือ Alarm การตั้งปลุก STW คือการจับเวลานั่นเองนะครับ Time ก็คือเวลาในปัจจุบัน คราวนี้สิ่งที่เพื่อนๆเจอกันปัญหาเยอะก็คือจะเจอตรงนี้ จะเจอตรงนี้ฮะ ที่เจอกันเยอะๆนะคือตรงนี้ World Time หรือ WT นั่นเองนะครับ หลายๆคนไปดูเวลาหน้านี้ครับ เดี๋ยวนะลองกดดูก่อน ผมกดให้ดูก่อนนะ หลายๆคนชอบไปดูเวลาตรงBKK เดี๋ยวผมปรับนิดนึงนะครับ ขอกดให้ดูเลยทำให้ดูเลย คลิปอาจจะยาวนิดนึง เพราะว่าผมอยากทำให้ละเอียดนะ เพราะอะไร ถ้าคลิปละเอียดเนี่ย มันก็ถ้าเราดูจบเนี่ยเราจะเข้าใจทุกอย่าง แต่ถ้าเราทำคลิปสั้นๆ อธิบายสั้นๆเนี่ย เวลาเราเจอปัญหาอื่นเนี่ย เราจะแก้มันไม่ได้ หลายๆคนจะมาดูเวลาหน้านี้ เพื่อนๆลองดูนาฬิกาของตัวเองตอนนี้ก่อนว่า การแสดงเวลาเป็นแบบนี้ไหม ขึ้นว่า BKK แล้วก็ 322 แบบนี้ ถ้าขึ้นแบบนี้คือเราดูเวลาโลกอยู่ ถ้าเราดูเวลาโลกอยู่นะครับ เราจะไม่สามารถที่จะแก้ไขการตั้งค่าเวลาดิจิตอลหรือเข็มได้เลยนะครับ ไม่สามารถแก้ได้ บอกเลยนะ ไม่สามารถแก้ได้ โอเค คราวนี้กลับมาดูที่หน้าแรกกัน ถ้าหน้าแรกมันจะเป็นอย่างนี้ การแสดงเวลาหน้าแรกจะเป็นแบบนี้ รุ่นนี้สามารถกดปุ่มซ้ายล่างค้างไว้แล้วก็ให้เข้าสู่หน้าแรกได้ การดูเวลาหน้าแรกครับ มันจะขึ้นเป็นในหน่วยของวินาทีทางซ้ายมือตรงนี้ หรือวันในสัปดาห์แบบนี้นะครับ นี่คือการดูเวลาในหน้าแรกสำคัญนะครับ เอาใหม่ ไปดูเวลาโลกใหม่ ถ้าเราดูเวลาโลกมันจะขึ้นเป็น BKK ตรงเนี้ยเราจะไม่สามารถแก้ไขค่าต่างๆได้ ย้ำแล้วนะ ดังนั้นครับ เพื่อความมั่นใจในการแก้ไขค่าเวลานะ ให้เรากดปุ่มโหมดเนี่ยค้างไว้จนมีเสียงดังติ๊ดๆเพื่อเข้าสู่หน้าแรก ค้างไว้แบบนี้นะ แล้วก็มีเสียงติ๊ดๆนี่คืออยู่หน้าแรกของนาฬิกาแล้วนะครับ โอเค ผมอธิบายปุ่มซ้ายล่างตรงนี้ไปแล้วนะ ต่อมาปุ่มขวาล่างตรงนี้ แล้วก็ปุ่มขวาบนตรงนี้ ปุ่มขวาบนตรงนี้ถ้าเรากดไป มันจะเป็นการเปลี่ยนการแสดงเวลากับปฏิทินนะครับ นี่แบบนี้นะครับ อย่างที่ย้ำจุด2จุดคือการดูเวลาในปัจจุบัน ถ้าเป็นขีดขีดเดียวคือการแสดงเวลาปฏิทิน โอเค ตอนนี้เข้าใจแล้วนะ คราวนี้กดปุ่มขวาล่างตรงนี้ครับ ถ้าเรากดปุ่มขวาล่างเลย มันจะเข้าสู่การจับเวลาทันที เห็นไหม จับเวลาเรียบร้อยแล้ว รุ่นนี้มันจะเหมาะกับการจับเวลาทันทีแบบ พวกคนที่เอาไปใช้วิ่งหรือใช้แบบที่ต้องใช้การจับเวลาเนี่ยถือว่าเป็นการจับเวลาที่ง่ายมากนะครับ โอเค กดปุ่มขวาล่างเพื่อหยุด สังเกตด้านบน STW มันจะมีขาวๆขึ้นมาแล้ว เห็นไหม แปลว่าผมได้ใช้ฟังก์ชันการจับเวลาไว้อยู่ เห็นไหมครับ ขาวๆแบบนี้ เหมือนกับที่ผมอธิบายในครั้งแรกว่าด้านบนจะขึ้นขาวๆนะครับ ตรงนี้ ถ้าขึ้นขาวๆแบบนี้ให้เรากดปุ่มหยุดนะครับแล้วก็กดปุ่มขวาบนตรงนี้เพื่อรีเซ็ต เราไม่ได้จับเวลาแล้วนะครับแล้วก็ออกจากการจับเวลาเลย นี่พอออกเสร็จด้านบนก็จะขึ้นเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับนี่คือวิธีการใช้ปุ่มต่างๆผมได้อธิบายครบเรียบร้อยแล้วนะคราวนี้เราจะมาเข้าสู่การตั้งค่าเวลากันละนะครับวิธีการตั้งค่าเวลาผมขอดูเวลาในปัจจุบันก่อนเวลาในปัจจุบันเป็นเวลา 15:21 น.เอาละมาเข้าสู่การตั้งค่าเวลากันกดปุ่มซ้ายบนนะครับค้างไว้ราวๆประมาณ 3-4 วินาทีให้มีเสียงดังติ๊ดนะครับ1 2 3ประมาณ 3-4 วิสังเกตสิ่งแรกที่เราเจอคือ BKK กำลังกระพริบอยู่ BKK คือประเทศไทยนั่นเองนะครับ ตรงนี้ให้เป็นการปรับตั้งค่าว่าเราอยู่ในประเทศไหนหลายๆคนไปซื้อนาฬิกามา แล้วจะเป็นประเทศนี้ อ๋อขออนุญาตนะครับกด หลายๆคนไปซื้อนาฬิกามามันจะเป็นประเทศนี้ครับ เพิ่งซื้อมาใหม่เลยหรือซื้อมาแล้วร้านไม่ได้ตั้งให้มันจะเป็น TYO หรือโตเกียวนะครับตรงนี้ให้ตั้งเป็นประเทศไทยก่อนหรือ BKK ก่อนนะครับ นี่ BKK แบบนี้ให้เป็น BKK เช็คครับว่าตั้ง BKK หรือยังถ้าตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเลื่อนไปในส่วนของ DST DST คือ Day Saving Time ประเทศไทยไม่ได้ใช้นะครับจะต้องเป็น off เท่านั้นขอย้ำ DST หรือ Day Saving Time ประเทศไทยไม่ใช้ให้เป็น off แล้ววิธีการเปลี่ยน on กับ off เนี่ยง่ายมากครับเพียงแค่กดปุ่มขวาล่างตรงนี้เห็นไหม on กับ off เนี่ยนะกดลงไปนี่ on กับ off นะครับ on กับ off แบบนี้พอเป็น on เนี่ยสังเกตเวลามันจะเร็วขึ้น1ชั่วโมงเห็นไหม นี่หลายๆคนพลาดตรงนี้แหละไปเปิด on ไว้แล้วก็เวลามันเร็ว1ชั่วโมงแล้วเข็มเนี่ยมันจะตามในส่วนของเวลาตรงนี้ไม่ทันนะครับไม่ตรงกันก็คิดว่านาฬิกาเสียแต่จริงๆแล้วคือเราเปิด DST ทิ้งไว้นะครับให้กดตรงนี้ขวาล่างให้เป็น off จำไว้นะประเทศไทยเป็น off เท่านั้นนะครับจากนั้นกดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ ก็จะเข้าสู่การดูเวลาเป็นแบบ12ชั่วโมงนะครับเราอยากดูเวลาเป็นแบบไหนล่ะ12ชั่วโมงหรือ24ชั่วโมงวิธีการเปลี่ยนก็กดปุ่มขวาล่างตรงนี้1ครั้ง เห็นไหมจาก3ก็จะกลายเป็น15 24เห็นไหมเป็น15เรียบร้อยแล้วนะครับคำแนะนำของผมคือให้ดูเวลาเป็นแบบ24ชั่วโมงจะดีที่สุดเพื่อความแม่นยำนะครับแล้วก็ไม่งงด้วยนะโอเคคราวนี้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ มันก็จะเข้าสู่ในหน่วยของวินาทีหน่วยของวินาทีผมไม่ค่อยแนะนำให้แก้นะครับให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ คราวนี้มันก็จะเข้าสู่ในส่วนของชั่วโมงนะครับ เวลานี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วนะครับปรากฏว่าเวลานี้ที่ผมต้องการตั้งเนี่ยผมขอดูเวลาอีกรอบนะ เป็นเวลา 15:24 น.โอเคเลข15เนี่ยถูกต้องแล้วแต่ถ้าใครหลายๆคนต้องการเปลี่ยนครับ ปุ่มขวาบนมีหน้าที่ในการลบตัวเลขปุ่มขวาล่างมีหน้าที่ในการบวกตัวเลขผมกดให้ดูนะขวาบนลบ เห็นไหมครับจาก15ก็จะกลายเป็น14ขวาล่างบวก จาก14ก็จะกลายเป็น15ก็ตั้งไปได้เลยครับกดไปได้เลยแบบนี้ ผมกดให้ดูนะครับเผื่อใครไม่กล้ากด เป็น 15 นะครับนี่ถ้ากดค้างไว้เนี่ยตัวเลขมันจะวิ่งเร็วแต่พอใกล้ๆเนี่ยให้ดึงมือออกแล้วดึงนิ้วออกแล้วค่อยๆกดครับนี่15ตรงแล้วนะพอ15ตรงแล้วครับเราก็กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ อันนี้จะเป็น27นะครับตอนนี้ขอเช็คเวลาอีกรอบนึงครับเป็นเวลา 15:24 เหมือนเดิมนะครับขวาบนลบจำได้ไหมขวาบนลบขวาล่างบวกก็กดลบไปเลย4 3ครั้ง1 2 3โอเคตรงละ 15:24 น.ตรงเรียบร้อยแล้วนะครับจากนั้นนะครับขอย้ำนะขวาบนลบขวาล่างบวกก็กดไปได้เลยครับโอเคคราวนี้ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ ก็จะเลื่อนไป หน่วยแรกที่กระพริบครับ2022คือในหน่วยของ ปีนั่นเองนะครับปีนี้ใช่ปี2022ใช่หรือไม่นะครับถ้าใช่ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนแต่ถ้าไม่ใช่ครับ ขวาบนลบขวาล่างบวกก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับโอเคกดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับเป็นไงวิธีการตั้งง่ายไหม ผมว่า G-Shock เนี่ยวิธีการตั้งง่ายมากเลยนะครับอันแรกที่เราเจออันต่อมานะที่เราเจอคือในหน่วยของเดือนนี่คือเดือน2ใช่หรือไม่ถ้าใช่ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนแต่ถ้าไม่ใช่ครับกดขวาบนลบขวาล่างบวกก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับกดให้ดูอีกรอบนึงขวาบนลบ ขวาล่างบวก เดือนนี้เป็นเดือน2ถูกแล้วนะครับโอเคกดซ้ายล่างเพื่อเลื่อนครับ ส่วนมากปีกับเดือนพวกนี้วันเดือนปีพวกนี้จะไม่ค่อยพลาดหรอกจะไม่ค่อยผิดหรอกนะครับไม่ต้องแก้ก็ได้แต่ว่าทำให้ดูเลยนะครับ วันนี้มาใช่วันที่24ใช่หรือไม่ปรากฏว่าใช่นะครับก็กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อนแต่ถ้าไม่ใช่เหมือนเดิมขวาบนลบขวาล่างบวกอันนี้ใช่แล้วนะผมไม่กดแล้วนะกดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อน โอเคตรงนี้จะเข้ามาสู่ในส่วนของคีย์คือการเปิดเสียงปุ่มนั่นเองรุ่นนี้นะครับสามารถเปิดปิดเสียงปุ่มได้ GA900 จำไว้นะสามารถเปิดปิดเสียงปุ่มได้ถ้าขึ้นคีย์แบบนี้คือการเปิดเสียงปุ่มแต่ถ้าเราต้องการปิดครับกดปุ่มขวาล่างตรงนี้ มันจะขึ้นคำว่า mute นะครับแปลว่าปิดเสียงปุ่มนะครับแต่ผมชอบแบบมีเสียงปุ่มมากกว่าผมว่ามันใช้งานง่ายดีก็กดขวาล่าง ขวาล่างนี้นะครับจะมีหน้าที่ในการเปลี่ยน นะครับโอเคให้เป็นคีย์เรียบร้อยแล้วจากนั้นให้กดปุ่มซ้ายล่างนะครับเพื่อเลื่อน ก็จะเข้าสู่ LT1 LT1 หมายถึงเราต้องการให้ไฟของนาฬิกาเนี่ยสว่างกี่วินาที LT1 คือ 1 วินาที ถ้าเรากดปุ่มขวาล่างตรงนี้ ก็จะกลายเป็น LT3 ไฟก็จะสว่างนาน 3 วินาทีผมเปิด 3 ไว้แล้วกันนะครับ ไฟเนี่ยจะได้ดูเราจะได้ดูหน้าจอเนี่ยได้อย่างชัดเจนนะ ดูทุกอย่างดูเข็มดูอะไรเงี้ยจะได้อย่างชัดเจนนะครับ ให้เป็น LT3 แต่ข้อเสียคือถ้าเราเปิดไฟแบบนานๆแบบนี้มันจะเปลืองแบตเตอรี่นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะรุ่นนี้สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้ยาวนานถึง 7 ปีเลยทีเดียวนะครับ ก็เปิดเป็น LT3 ไว้แล้วกัน โอเค คราวนี้เมื่อเราได้ตั้งค่าตามที่เราต้องการแล้วนะ ให้กดปุ่มซ้ายล่างเพื่อเลื่อน มันก็จะกลับมานะครับในหน่วยของ BKK ก็คือในหน่วยของปีในหน่วยของประเทศที่เราอยู่ใหม่อีกรอบหนึ่งเห็นไหมนี่คือมันวนกลับมาแล้วนะครับ ขอกดปุ่มซ้ายล่างให้เพื่อนๆดูนะว่าจะวนไปเป็นยังไงบ้าง อันแรกประเทศ อันที่2 DST อันที่3คือการดูเวลาแบบ 12 ชั่วโมงและ 24 ชั่วโมง อันที่4 วินาที ต่อมาก็ชั่วโมง นาที ปี เดือน วันที่ การเปิดเสียงปุ่ม แล้วก็การเปิดไฟนั่นเองอ่ะก็กลับมาที่เดิมแบบนี้มันจะเป็นลูปแบบนี้เลยถ้าเราต้องการเปลี่ยนอะไรเนี่ยเราก็กดปุ่มซ้ายแบบเมื่อกี้ไปเรื่อยๆไปในหน่วยที่เราต้องการเปลี่ยนนะครับแต่คราวนี้เราทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มซ้ายบนเพื่อออกจากการตั้งค่า อ่ะแล้วก็ออกจากการตั้งค่าเลยคราวนี้พอออกจากการตั้งค่าปั๊บสังเกตด้านหน้ามันจะเป็นแบบแสดงวันในสัปดาห์แล้วก็เดือนแล้วก็วันที่ใช่ไหมก็กดปุ่มขวาบน1ครั้งนะครับก็จะเข้าสู่การดูเวลาในปัจจุบันเวลานี้เป็นเวลา 15:28 น.นะครับแต่เข็มไม่ตรงมาดูวิธีการแก้เข็มกันบอกเลยว่าไม่ยากนะครับตรงนี้จะขอตอบคำถามคำถามหนึ่งด้วยเพราะมีคนทางบ้านถามเข้ามาโอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าคำถามมันคืออะไรนะครับ กดปุ่มซ้ายบนค้างไว้ราวๆประมาณ 5-6 วินาทีเพื่อเข้าสู่การตั้งค่าเข็มนะครับ1 2 3 4 5 6 มันจะขึ้น H-Set แล้วก็ Hold นะครับโอเค พอขึ้น H-Set แล้วก็00 แบบนี้เข็มมันก็จะวิ่งไป นะครับรอสักครู่ให้เข็มมันหยุดก่อนแล้วเราจะถึงจะสามารถที่จะตั้งค่าได้นะ อ่ะรอเลยแล้วกัน คำถามที่ทางบ้านถามมาว่าทำไมเราไม่ตั้งเข็มตรง H-Set เนี่ย ตามเวลาปัจจุบันที่เรารู้เลยว่า เวลาไหนอะไรเงี้ย ถ้าตั้งแบบนั้นมันจะตั้งได้ไหมมีคนถามไปแบบนี้อย่างที่บอกครับเมื่อกี้เป็นเวลาผมดูเวลานะ 15:29 น.เราทำตามแบบที่เขาพูดก่อนนะครับ ลองเลื่อนเข็มไปที่ 15:29 น.วิธีการเลื่อนเข็มเนี่ยก็เพียงแค่กดปุ่ม ซ้ายบนขวาบนหรือขวาล่างเนี่ยก็จะเป็นการเลื่อนปุ่มแล้ว ผมจะตั้งไปที่ 15:29 น.ตามที่เขาถามมานะ อันนี้คลิปอาจจะยาวนิดนึงแต่เพื่อความเข้าใจนะถ้าเราเข้าใจอะไรกระจ่างหรือเข้าใจ การใช้ทำงานนาฬิกาเนี่ยเราจะได้ใช้งานนาฬิกาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูก่อน อันนี้ตามที่คนคอมเมนต์มานะทำไมเราไม่ตั้งเข็มให้ตามเวลาเลยล่ะพี่ทำไมต้องไปตั้งที่00เดี๋ยวไปดูกัน ขอทำให้ดูในคลิปนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาดูเวลานิดนึงนะเพราะต้องอัปเดตเวลานิดนึง 15:29 โอเคยัง 15:29 อยู่ 15:29 นะครับมาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น โอเคมีคนบอกว่าให้ตั้งตามเวลาดิจิตอลเลยจะเป็นยังไงโอเคเรามาดูกันนะครับกดปุ่มซ้ายบนเพื่อออก เห็นไหม 15:30 เห็นไหมฮะเวลาเป็นเวลา 15:30 แต่เข็มเนี่ยมันวิ่งไปที่อื่นละ เป็นคำถามที่ดีครับ ก็จะได้ลองว่ามันเป็นอย่างไรนะฮะ จริงๆรุ่นนี้จากการลองเล่นนะมันจะตั้งเหมือนกับรุ่น GA110 เลยนะครับแต่ต้องทำให้คลิปให้ดูแหละจะได้เข้าใจเห็นไหม พอเราตั้งเวลาเข็มเมื่อกี้ไปที่ 15:29 น.แล้วพอกดซ้ายบนหรือปุ่ม adjust เพื่อออกเนี่ยปรากฏว่าเวลาเนี่ยมันก็ยังเพี้ยนอยู่ เข็มก็จะชี้ประมาณ 19 นาฬิกานะครับชี้มาที่ 19 นาฬิกามันก็ยังไม่ตรงอยู่ คราวนี้เราทำตามคู่มือเลยคือตั้งไปที่ 00 นาฬิกานะครับกดปุ่มซ้ายบนค้างไว้ 5-6 วินาที 1 2 3 4 5 6 อ่ะ6วิละโอเค เดี๋ยวผมจะตั้งไปที่ 00 เลยนะ คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงย้ำหลายรอบนะครับอาจจะยาวนิดนึงหลายๆคนอาจจะไม่ถูกใจนะแต่ผมอยากให้ทุกคนรู้ให้ละเอียดนะครับ ถ้าเรารู้ละเอียดแล้วเนี่ยเราเข้าใจนาฬิกาเนี่ยเราจะสามารถใช้นาฬิกาได้ เต็มประสิทธิภาพนะครับโอเคคราวนี้เรากดปุ่ม ซ้ายบนแล้วกันเพราะมันอยู่ฝั่งนี้แล้วนะครับเข็มยาวอยู่ฝั่งนี้แล้วมันจะง่ายกว่า ให้ไปที่ 0:00 น. กดค้างไว้แล้วก็ปล่อยนะครับเข็มมันจะวิ่งไปเองรุ่นนี้ดีอย่างหนึ่ง กดค้างไว้แล้วเข็มมันวิ่งไปเองนี่ดีมากเลยนะถ้าเป็น G-Shock รุ่นเก่าอันนี้เมาให้ฟังเราต้องกดค้างไว้ให้เข็มมันวิ่งแบบนี้คือกดจนนิ้วเป็นรอยอะนะครับอันนี้ก็กดง่ายเลย เดี๋ยวพอใกล้ๆศูนย์เข็มใกล้ๆเลขเที่ยงคืนนะครับเราจะกดหยุด ใกล้ละใกล้ละ กดหยุดอึ๊บหยุดเรียบร้อยแล้วนะครับก็เลื่อนเข็มไปที่ 0:00 น. โอเคตรงยัง โอเคผมคิดว่ามันตรงแล้วนะดูจากกล้องนะครับน่าจะตรงแล้วจากนั้นให้เรากดปุ่มซ้ายบนเพื่อออก เอาละคราวนี้มาดูกันว่าเข็มจะวิ่งไปที่นาฬิกา 15:32 น.หรือไม่นะครับมาดูกัน นาฬิการุ่นนี้สวยนะเดี๋ยวผมทำรีวิวดีกว่า 15:32 น.โอเคนี่ไงตรงละ นี่ตรงแล้วนะครับเป็นไงวิธีการตั้งเวลาง่ายไหมแต่คราวนี้มีปัญหาถามมาจากทางบ้านอีกนะครับจากประสบการณ์ของผม ปัญหานั้นก็ถามมาว่า ตั้งเวลาดิจิตอลแล้ว พอมาตั้งเข็มเนี่ยทำไมตั้งไม่ได้อันนี้จากประสบการณ์เลยนะตอบจากประสบการณ์เลย คือหลายๆคนพอตั้งเวลาดิจิตอลปั๊บพอจะมาตั้งเข็มเข็มมันไม่วิ่งไป ก็แปลกใจว่าทำไมเข็มไม่วิ่งไปจากประสบการณ์ของผมเนี่ยเจออยู่2แบบนะครับก็คือแบบแรกเนี่ย ตัวเครื่องด้านในมีปัญหา อาจจะมีชิ้นส่วนบางอย่างเนี่ยที่มันเกยกันหรือ ไม่ตรงทำให้เข็มเนี่ยพอเรากด ปรับเข็มเนี่ยมันไม่เดินนะครับอันนี้คืออย่างแรกปัญหาเนี่ยนะครับต้องให้ช่างเขาดูให้และต้องให้ช่างที่มีความชำนาญการเปิดเครื่องแล้วก็ดูให้ว่ามันเป็นอย่างไรแต่คราวนี้ ไอการเปิดเครื่องเนี่ยต้องแนะนำนิดนึงว่าถ้าเราซื้อนาฬิกาตัวนี้มาไม่ถึง1ปีนะครับแนะนำให้ส่งร้านที่คุณซื้อมานะครับให้เขาจัดการให้อย่าไปเปิดเองถ้าเราเปิดเครื่องเองนะครับมันจะหมดประกันทันทีขอย้ำนะถ้าเราเปิดเครื่องที่อื่นเนี่ยนาฬิกาจะหมดประกันทันทีอันนี้สำคัญมากครับและอย่างที่2ที่ผมเจอนะก็คือ แบตเตอรี่มันอ่อนทำให้ไม่สามารถที่จะปรับเข็มได้ วิธีการเช็คแบตเตอรี่อ่อนมันเช็คง่ายมากเลยครับว่าทำอย่างไรนะครับมาดูกัน วิธีการเช็คครับว่าแบตเตอรี่อ่อนหรือเปล่าให้ดูที่ไฟกับดูที่ในส่วนของหน้าจอดิจิตอลว่าสีมันดูจางๆไหมนะครับสีเนี่ยบางทีหน้าจอดิจิตอลเนี่ยเราอาจจะดูไม่ค่อยชัดเจนแต่ไฟเนี่ยจะดูชัดเจนกว่า วิธีการดูไฟก็กดปุ่มตรงนี้ฮะ GA900 กดไฟตรงนี้นะครับก็กดเข้าไปเลยอันนี้คือนาฬิกาตัวใหม่นะเพื่อนๆสังเกตให้เพื่อนๆดูนะดูเทียบกับนาฬิกาของตัวเองนะครับ นาฬิกาเรือนใหม่ๆเนี่ยไฟมันจะเป็นแบบนี้ นี่ก็ถือว่าสว่างเลยไฟสีขาวสว่างมากนะครับ เป็นไฟ LED แบบนี้คือไฟสว่าง แต่ถ้าของใครกดไฟแล้วไฟมันดูจางๆ ดูแบบ ดูน้อยกว่าที่เคยเป็นน่ะนั่นหมายความว่าแบตเตอรี่มันกำลังจะหมดนะครับคำแนะนำของผมคือให้ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ และอย่างที่บอกครับว่าถ้าซื้อนาฬิกามาไม่ถึง 1 ปี ให้เอานาฬิกาไปเปลี่ยนแบตเตอรี่กับร้านที่เราซื้อมา แต่ถ้ามันเกิน 1 ปีมาแล้ว เราไปเปลี่ยนที่ไหนก็ได้ หรือไปเปลี่ยนตามเคาน์เตอร์ CMG ก็ได้ แต่มันจะมีค่าใช้จ่ายแค่นั้นเองนะครับ นี่คือปัญหาที่ผมเคยเจอมานะ โอเค ก็น่าจะพูดครบทุกประเด็นทุกอย่างแล้วนะครับ วันนี้ก็ขอแนะนำไว้เท่านี้แล้วกัน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe และเจอกันที่ต่อไปครับ วันนี้ก็ต้องไปก่อนนะครับ ยังไงก็ถ้าใครมีคำถามฝากไว้ใต้คลิปได้เลยนะ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ